ยากาศดีมาก
ฝนตก ฝนสิตกตินี่
อย่าว่า
มื้อนี้ ได้กบนามาอีกแล้ว กบนาว่าสิต้มครับ ไปเทใส่คุไป กบนาว่าสิต้มมื้อนี้
มันออกบ่ดอกคืออัดจุไว้อยู่
ก็ต้มใส่ผักกะแยง
เฮ็ดได้หยังบ่
เลยนั่นโลด
น้ำมันยังคือหลายแท้
เออใส่โลด ว่าสิต้มกบครับพี่น้องครับได้กบนามา ต้มใส่ผักกะแยงใส่กับบักขามหน่อยเอา
น่ะ
เมนูมื้อนี้ง่ายๆครับ กินง่ายๆเดี๋ยวไปคั่วก่อนได้หยังกินน้อมื้อนี้น้อ คือบายหูอยู่ครับ
จับหู เอาเขาบอกว่าผู้เฒ่าว่าคันฮ้อนให้จับหู
เอ อต้มกบใส่ผักกะแยงใส่บักขามหน่อยครับ
ต้มกบต้มกบ
อุ้ย กบนาเด้อพี่น้อง
เบิ่งเนี่ย
กบนาเด้อนี่
มันจะโปงเบิ่งค่ะ
อ้าวเขามากินเอาเขามากินเรียบร้อย
สดบ่ได้ดอกมันฮ้อน ลวกลิ้นก่อนล่ะ
<laughs> ต้มกบ พี่น้องเอ้ยต้มกบแซ่บๆกบนาเด้อนี่ใส่บักขามหน่อยแล้วก็ผักกะแยง แซ่บๆครับ มาแล้วมาแล้วดึก อีหลาดึก
ลึกจังได๋มันก็สิ
สิได้หนีไปเฮ็ดเวียก
มันฮ้อน
เบิ่ง
มันฮ้อน
สดในแห้งเบิ่งต้มกบต้มกบใส่มะขามหน่อย
เจ้ามาสดติละมา
ข้าวเช้าข้าวเช้าครับ กินเป็นโตให้เบิ่งแหน่
ลวกใส่ก่อนนะ
กินเป็นโตให้เบิ่งแหน่เอาโตมันพอดีกินติ สิเด่นตัวใหญ่เลยบ่
ลวกลิ้นค่อยล่ะ
คำเท้ากินได้เว้ยกบได้นี่กบได้กินเป็นโตได้นี่ แม่ว่าคำกินเป็นโตได้นี่ไปกินกบได้นี่
อู้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอยู่บ่
อืม
ต้มกบนะครับกินเป็นตัวนะครับโอ้ โอ้
อืม
เป็นตาแซ่บเว้ย ต้มใส่ผักกะแยงเด้อครับพี่น้องหอมหอมพุ่นน่ะ แซ่บๆนำกันครับพุ่นลืมเอาแก้วมาอีก กดเอา มะขามหน่อย ส้มบ่
ส้มแห้ง
บ่
อืม
สิกินข้าว เพิ่มแก้ว แก้วกับต้มกบมันร้อน ฮะลมพัดอยู่ดอกมันก็สิเย็นอยู่ดอกกิน
อืม
ใส่เป็นตัวเลยบ่
อืม อ้ายเจ้ามันยังบ่ได้มันฮ้อน ฮ้อนฮ้อน มันฮ้อนหลาย จำเจ้า
จำแก้ว ต้มกบแซ่บๆครับ กินข้าวโอยมัน
อืม
วิใช้กระทะของเรา
ฮ้อนฮ้อน
เอาหุ้มเป็นโต เป็นโตเบิ่งอีกเนี่ย กินเป็นตัวนะครับ กินกบเป็นตัวนะครับ โอ้โหมีแบ่งมีเบิ่งเลยตัวนี้ใส่เป็นตัวเลยตัวนี้ มันหอมเจียวเนาะต้มใส่ผักกะแยงครับมะขามหน่อยก็หอมลมก็บ่ลมบาดนี้ โอ้กินหดกระดูกมันพร้อมบ่ โอ้ ลงสีหาลูกหินอยู่นี่
ฮะ
<laughs> ลงสีสี่ลูกหินอยู่นี่กินหดกระดูก
ลอยลูกหิน
<laughs> อ๋อ สดเอาสดเอา ต้มกบ เมื่อวานกินซกเด็กมื้อนี้กินต้มกบ ลมครับคือจั่งฝนสิตกนี่ แต่ก็บ่ตก
บ่เข้ากับข้อยเลย
อิหยัง
ข่อยมันต้องอันนั้นพุ่น ซอยจุ
กินตัวใหญ่ว่ะ บ่มักต้มกบบ่
มักอยู่
แต่ยังกินได้อยู่เนาะ
อืม
แซ่บๆครับ กินเป็นตัวเลยครับ มักหัวมันตัวคนนี้ โอ้มากินหัวมันเลย
บ่มากินขาหัวมันหัว
<laughs> สุดยอด แก้ว จำแก้ว ยังหรอบัดนี้
กระดูกออกนำสิค่ะพ่อ หันไปหาหมอ
สด
อืม
จำแก้วครับ
จำแจ่ว อืม เอาน้ำเอาน้ำรองลง
สด นี่แหละครับพี่น้องครับต้มกบบ้านเฮาบ่ลอกหนังไงนี่ต้มกบบ่ลอกหนังไงนี่เพิ่นว่าบ่ต้องลอกมันบ่แซ่บมันว่า
บ่คนหยาบมันก็หลอกนะ
<laughs>
อืม
กินหัวมันอีกบัดนี้ใส่หัวมันมุมกับพู้น เอ้อ
ก็เลย
เอาแค่นี้ละ <laughs>